วิธีทำวิดีโอ หมอผีมีคนมากราบไหว้ แบบนี้ง่ายๆ แถมฟรี มาดูกันเลย เข้า Google Chrome ก่อนเลย จากนั้นพิมพ์คำว่า Gemini แล้วกดค้นหา จะเจอเว็บ Gemini ให้คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาในเว็บแล้ว ให้กดที่ไอคอนตั้งค่า มุมล่างซ้าย ข้างๆ รูปบวก จากนั้นคลิกวิดีโอที่มี V O แล้วกดเพิ่มรูปภาพเพื่อเลือกรูปภาพของคุณ เสร็จแล้วให้นำข้อความคำสั่ง ด้านล่างนี้ไปวางในช่องข้อความ แล้วกดส่งข้อความได้เลย รอ เอ ไอ สักครู่ แล้วคุณก็จะได้วิดีโอ หมอผีมีคนมากราบไหว้ ขลัง สมจริง สวยเหมือนภาพยนตร์เลยครับ วิธีเซฟวิดีโอ เมื่อ เอ ไอ สร้างเสร็จแล้ว คลิกที่วิดีโอ จะมีไอคอนดาวน์โหลดขึ้นมา กดโหลดได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็จะได้วิดีโอแนว พิธีหมอผี สุดขลัง มีพลัง และน่าเกรงขาม ถ้าชอบทริคดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วแท็กเพื่อน มาทำวิดีโอหมอผีทิพย์กันดู
สนใจเรียนการทำภาพหรือวิดีโอ เอ ไอ หรือการตลาดออนไลน์ รวมถึงการแก้ปัญหาออนไลน์สอบถามทางเราได้นะครับ ใครชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดบันทึกคลิปหรือแชร์กันด้วยนะครับ